กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ ผมคนเดิมคนเก่าไม่ใช่คนใหม่นะผมฟังจากเสียงผมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในแมป เอ่ออยู่ในแมปที่มีชื่อว่าเริ่มการสำรวจนะผม ซึ่งแมปเนี่ยคือแมปที่ผมตามหาตั้งนานในที่สุดก็เจอสักที ซึ่งแมปนี้ผมเห็นยูทูบเบอร์หลายคนเขาเล่นนะผม ซึ่ง ผมเล่นใน Roblox เอ้ยนั่นแหละที่จริงแล้วมันไม่ได้แมปเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใน Roblox นะที่จริงแล้วมันเป็นเกมเลยแหละ แต่มีคนคนหนึ่งนะผมเอาเกมเนี่ยทำเป็น Roblox ครับผมก็ดีเพราะผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเพราะเกมนั้นเป็นภาษาอังกฤษไงแล้ว Roblox เนี่ยมันมีภาษาไทยด้วยนะผมผมก็เลยอ่านออก แต่มีบางคำที่เป็นภาษาอังกฤษนะผมซึ่งเป็นแบบแนวอะไรวะ ดูดิ แมปแนวทั้งหมด ลองคิดดูนึกว่าแมปแนว horror สักอีก ดิ เห็นไหม มีหลายเกมเลย ดูดิการตรวจสอบแล้วก็การตรวจสอบอีกดูดิ แมปแนวนี้เยอะมากแต่ผมดันเจอแมปนี้ผมผมก็เลยจะเล่นแมปนี้ผมโอเคไปเริ่มกันเลยไป โอเคนะครับ ตอนนี้ เออ โอเคอะไรแล้วเนี่ย อ่านไม่ออก กำลัง กำลังโหลดแบบ สำรวจโอเค อะไรวะเนี่ย กำลังโหลดสิ้นอะไรวะเนี่ย รวบรวมสิบอะไรวะเนี่ย ให้แน่ให้แน่ใจว่า จะไปจะ เฮ้ยมันอันนี้เร็วจังอะ โอเคเริ่มเกม อ่ะเริ่มเกมแล้ว โอเคผมปรับไม่ให้ขาวดำนะผมเริ่มสำรวจ ใช่ ดูดิในประเทศไทยอ่ะนั่นในประเทศไทย คุณมีวันที่ดีหรือเปล่าหรือไม่ มี คุณมีความรับผิดชอบมากมายหรือไม่ รับผิดชอบมากมายเหรอ ผมไม่แน่ใจอ่ะ อ่ะก็ได้ น่าจะมีปุ่มอาจจะมั่งนะว่าผมไม่รู้อะ มองไปรอบๆสิ What the fuck ผมนอนหลับอยู่ คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ ไม่เลยอะ คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ในอยู่ที่ไหน ใครอยากพูดถึงใครอยู่ ไม่ไม่อะไรอ่ะก็พูดถึงใครเอ๊ะ หุบปาก โอเค คุณเคยมีอาการตื่นตระหนก ไหม เคยมีนะตอนโดนจัมป์สแกร์โอเคบอกว่ามีแล้วกัน คุณเคยรู้สึกเหมือนมีใครอยู่ในห้องของคุณไหม ก็รู้สึกนะก็เนี่ยไอหมอนี่อยู่กับผมไงเนี่ยไอไอคนเนี้ยตัวผมเองอะ เออ อ๋อ รู้สึกอะรู้สึก ไอ้นี่มันสามารถซูมได้นะผมคุณพบเอ้ยไม่เอาดีกว่าอันนี้ยาก คุณพบ ตัวเองกำลังสงสัยการมีอยู่ของคุณหรือไม่ ไม่อะ คุณเชื่อไหมว่ามีพระเจ้า เชื่อ คุณกลัวความมืดหรือเปล่ากลัวนะ คุณตอบคำถามเหล่านี้จาก จากฟรีหรือเปล่าอะไรอะจากฟรีผมไม่เข้าใจ ไม่อะผมตอบจริงหมด อันนี้แน่ใจเปล่าอ่านไม่ออก ใช่ คำสั้นๆผมคิดว่าน่าจะเป็นคำว่าแน่ใจ คุณเคย มีความฝันรู้สึก เหมือนจริงมากๆมันยากที่จะแยกแยะออก มันออกจากความ จริง ใช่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  คุณมี อะไรวะเนี่ย แต่ว่าไม่แล้วกันไม่รู้ คุณรู้สึกสบายในห้องของคุณไหมอืมรู้สึกสบายมากเลยแอร์เย็นสบาย อะไร ช่างมัน ใช่ บ้านผมมีแอร์สบายมาก แต่ฝนมันตกนะสิ เย็นเหลือเกิน ถ้าแสงสว่างหมดไปคุณจะกลัวไหมโอ้กลัวกลัวกลัวอ่าไอ้นี่ อะ นี่เสียงเปิดประตู คุณเคยสงสัยไหมว่าเมื่อคุณตาย เอาชิบ มันบอกว่าเป็น อะไรเนี่ยคุณได้ทำความสะอาดโต๊ะของคุณเมื่อเร็วๆนี้ อืมอืมอืมมันสะอาดมากๆเลยเนาะ นะเจ้าบะหมี่น้อย อืม ไม่อะ เปิดโฟลเดอร์บนโต๊ะของคุณ จริงไหม ทุกคนอาจจะอ่านไม่ออกนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมแปลให้มันบอกว่าคุณอยู่ที่ไทยใช่ไหม เขาบอกว่าคุณคือคนไทยใช่ไหม แล้วบอกว่าจริงไหมใช่ผมคือคนไทยใช่ใช่ใช่ คุณมีบริการอินเทอร์เน็ตหรือไม่ มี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  คุณมีศัตรูไหม มีนะในอีเวนต์ คุณเล่น บนโทรศัพท์เครื่องอะไรนะ เคลื่อนที่ หรือไม่ ใช่ ใช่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  เออ ขอโทษนะที่หยุดคลิปคุณคิดเกี่ยวกับความตาย บ่อยไหม ก็ไม่ค่อยบ่อยนะ บ่อยนั่นแหละนั่นแหละบ่อย น่าจะมีปุ่มอาจจะบ้างนะผมจะได้บอกว่าอาจจะ ถ้าคุณหายตัวไปทันใดนั้น มีใครตามาตามหาคุณไหมอ๋อต้องมีอยู่แล้วผมมีพ่อแม่ โอ้แต่ว่าแล้วพ่อผมมีพ่อแม่ นี่อะไรเนี่ย ใช่ คุณอะไรเนี่ย คุณ ไม่ได้อยู่คนเดียวคุณได้ตรวจสอบห้องของคุณหรือไม่ใช่ผมไม่ได้อยู่คนเดียวเนี่ยเนี่ยนี่เนี่ยมีตัวผมอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเป็นใครอ่ะเนี่ย ใช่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  คุณเชื่อหรือไม่ว่าเรา อยู่ในการจำลอง ไม่ โอ้ my god ซุ่มนี่ว่ะ คุณยอมรับการถูก เฝ้าดูใน ขณะที่ ที่ตอบคำถามของเราหรือไม่ใช่ อ้อ my god มันโคตรเล็ก คุณเคยรู้สึก ว่าคุณต้องการทำอะไรที่ไม่ดีแนวว่าคุณจะ รู้ว่า มันผิดหรือไม่ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจอ่ะ งั้นตอบว่าไม่แล้วกัน กูใกล้ตีสามครึ่งแล้วอ่ะ ถ้าคุณ ร้องมีใครได้ยินไหมมีเวลาผม เออทำเสียงดังหรือตกจากที่สูงเอ้ยไม่ใช่ดิทำเสียงดังหรืออยู่ที่ตัวพ่อแล้วผมใกล้ตกเนี่ยพ่อจะชอบสะดุ้งตื่นขึ้นมา ใช่ คุณกลัวการยิงปืนหรือไม่เอากลัวมากๆแต่ถ้าเป็นในเกมผมไม่กลัวนะแต่ถ้าเป็นในชีวิตจริงผมกลัวแน่นอน ดูประเทศไทยดีกว่า คุณ อยู่ คุณรู้จักคนที่อยู่เบื้องหลังคุณไหม มันไม่มีคำตอบอ่ะ ตกใจหมด What the fuck ตกใจ ตกใจ ตกใจทุกคน ตกใจอ่ะ ใจเย็นเยใจเย็นค่อยอะไร เอาตีสามครึ่งแล้วนี่ โอเค ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ตัวอะไรวะนั่นน่ะ โอ้โหสะดุ้งตื่นสะดุ้งเลยเมื่อกี้ทุกคนได้เสียงไหม เออเออ เมื่อกี้ทุกคนได้เสียงไหมเออเมื่อกี้ทุกคนได้เสียงไหมเออ ความรู้สึกของคุณ มีจริงและไม่เพียงตั้งโปรแกรมหรือเครื่อง อะไรอะ ความรู้สึก ไม่ ไม่เข้าใจอ่ะถ้าผมไม่เข้าใจผมตอบว่าไม่แล้วกัน คุณร้องให้เมื่อวานนี้หรือไม่ ฮะ เดี๋ยวก่อนขอคิดเมื่อวานก่อนเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผมคิดเมื่อวานไม่ออกเมื่อวานเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อวานผมลืมแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่อ่ะจะไม่ได้ คุณเคยเห็นคนที่ยืนอยู่ข้าง นอกหน้าต่างของคุณหรือไม่ ไปแล้วไปแล้วไปกันไปน่ากลัว น่ากลัวมากเลย มากัน โคตรน่ากลัว เออ ไม่ มันมีความหมายต่อชีวิตคุณไหม น่ากลัวมากเลย เมื่อกี้ก็สะดุ้งแล้วนี้โอ้โห โอเคกลับมาในห้องต่อนะครับ ในห้องผมอยู่คนเดียวอ่ะน่ากลัว คุณรู้สึกเหมือนมีคนกำลัง เฝ้าดูคุณใน บ้านของคุณเอะ ของคุณเองหรือไม่ โอเคมาอยู่ด้านนอกอีกทีหนึ่ง ใช่ใช่ใช่ คุณ รู้ว่าคุณเป็นใคร ผมเป็นใครอ่ะ น่าผม คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร ไม่ถ้าเป็นในเกมนะ คุณรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ โอเคเริ่มไม่น่ากลัวแล้วเออเข้าห้องต่อ อืมก็น่ากลัว โอ้ my god คุณเคยได้ยินเสียงแปลกๆหรือ ไม่สามารถอธิบายได้บ้านของคุณ ในเวลากลางคืนหรือไม่ แล้วเข้าห้องทีไรน้องมันมันต้องตอบคำถามแบบนี้ทุกทีเลยเปิดประตูทิ้งไว้เลยไหม คุณเคยประสบ อำพังการนอนหลับหรือไม่ ไม่ ถ้าคุณได้บอกความจริง ที่จริงเกี่ยวกับการดำเนินอยู่อยู่ของคุณ คุณจะปฏิเสธใน ความหวังเพื่อคำตอบนี้ ดีกว่าไหม กดใช่ไปเลย บัตเตอร์เจ็ดสองบัตเตอร์เจ็ดสองสามเจ็ดแปด ใช่ใช่ใช่ที่มันรู้ชื่อผมว่านี่นายผมอยู่ในห้องนี้คนเดียว รู้ได้ไงอ่ะแล้วเนี่ยไอ้ที่บอกว่าคุณอยู่ประเทศไทยใช่ไหมเนี่ยมันรู้ได้ไงวะ ใช่ โอเคใช่มัน มันควรมีปุ่มอัจจะบ้างนะเพราะบางทีผมไม่รู้ ฮะ ไม่ออกตอบใช่แล้วกัน อ่านไม่ออกอ่ะยาวเลย เมื่อฉันถามคุณว่าคุณตอบจริงๆหรือไม่ เอ้ย หรือ มันมีบางคำที่ผมไม่ได้ตอบจริงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะตอบจริง โอเคนั้น ใช่ ถ้าฉันสามารถสื่อให้คุณได้ว่าคุณไม่ได้เป็นคนส่งคุณอาจจะตกใจไหม ไม่อะคุณต้องการรู้ความจริงหรือไม่ ต้องรู้อยากรู้อ่ะอยากรู้ ระวังหน้าต่างด้วย มันไม่มีปุ่มอ่ะ เอ๊ะ ดูนะ โอเค อะไรอ่ะ เฮ้ย มีเสียงเพลงด้วยว่ะ เฮ้ย เสียงเพลง มองไปรอบๆสิ ห้องนี้มีประตูอะไรเนี่ย ไม่ทัน What the เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เราเป็นโปรแกรมจำลองเหรอ เฮ้ย แล้วก่อนนะ แล้วก่อนนะประตูเจ็ดสองสามเจ็ดแปดเราจะคิดถึงนายไปตลอดกาล ไม่ โอ้ my god ผมอ่านไม่ ผมขอไม่อ่าน ผมขอไม่อ่านคำด้านล่างนะ ผมอ่านไม่ทัน ในที่สุดฉันก็จะสามารถจะให้คุณอิสระได้ โอเค อุ้ย อ่า เตะ ยกเลิกการเชื่อมต่อ โอเค ออก ถ้าคุณถามผมว่าแมปนี้สนุกไหม ผมบอกเลย สนุกแถมเป็นแมปแนวน่ากลัวด้วย ผมก็ว่าแล้วทำไมมันต้องเป็นแมปแนวทั้งหมด เพราะว่ามันไม่น่ากลัว มันอะไรวะ มันทั้งหมดเลย แต่มันต้องเป็นแนว horror นะว่าทำให้ผมกลัว จริง เหมือนกับอะไรวะ เหมือนกับแมป เอ่อ คอมพิวเตอร์ของจิมอะเป็นแมปแนว horror แต่ว่ามันไม่มีผีอะไรเลย แต่ทำให้ผมตกใจ แล้วเมื่อกี้มันมีผีด้วยนะเขาน่าจะปรับให้มันเป็นแนว horror นะ ผมบอกก่อนเลยว่า สนุกแถมน่ากลัวอีกหนึ่งหายโอเค ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผม bye bye เออโอเคโอ้ map นี้โคตรสนุกเลย